วางเงินเดิมพันเป็นประวัติศาสตร์วงการไก่ชนของไทยนะครับวงเงินเดิมพันมากที่สุดนะครับทั้งหมดสามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาท ฝ่าย ฝ่ายที่เป็นฝ่ายท้าชิงเนี่ยมาจากซุ้มไก่ชนชื่อดังที่ปทุมธานีนะครับ ส่วนฝ่ายรับท้าชิง มาจากฟาร์มไก่ชนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศในอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ตอนแรกการวางเงินเดิมพันของ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะฮะอยู่ที่ฝ่ายละสิบสี่ล้านหนึ่งแสนบาทรวมเงินเดิมพันแล้วยี่สิบแปดล้านสองแสนบาท
อืม
แต่สุดท้ายเพิ่มกันอีกครับจนไปยอดรวมอยู่ที่สามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาทอืม ขณะที่ทางฝ่ายท้าชิงจากปทุมธานีได้นำเงินสดที่ใช้วางเดิมพันมาวางให้เห็นกันสดๆมีการเผยแพร่ภาพบรรยากาศโดยเจ้าของเพจ Facebook เพจหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราให้ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ
นี่ก็มีคลิปเป็นหลักฐานด้วยนะครับนะ เอาวนอยู่ครับประกอบอีก ประกอบอีกครับ ลุงลุงใจเย็นครับประกอบอีก อ่าเดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับประกอบกล่อง ประกอบข้างล่างก่อนได้พี่จะได้ถนัดถนัด
อ่า
โอ้โหเราไม่เคยเห็นนะเงินสดๆแบบสามสิบกว่าล้านแบบเนี้ย
โอ้โหคุณเขียนมาสอน
โอ้โห
สามพันยังหายากเลยผมเนี่ย
แหมก็ว่าไป
หายไปสักปึกหนึ่งทำยังไงเนี่ยคนนั่งเฝ้ากองเงินเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอ้โหนะฮะเอากันสดๆเลยนะครับที่สุดแล้วครับการชนไก่คู่นี้ไก่ชนจากฝ่าย รับท้านะฮะก็คือจากประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับก็ได้เงินเดิมพันสามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาทเป็นเงินสดๆไปเลยพร้อมกับถ้วยรางวัลชนะเลิศไปครองนะครับ ไปดูช่วงที่เขาฉลองแชมป์กันหน่อยนะครับ
บรรยากาศนะครับแหม รับมอบถ้วยแล้วก็เงินจำนวน สามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาทนะครับ
โอ้โห
<laughs> เห็นแล้วอยากจะไปเลี้ยงไก่ชนขึ้นมาเลย เอาถ้วยหรือเอาเงินละเนี่ย
เอาเงินดีกว่า
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมเอาถ้วยกลับบ้านก็ได้ ก็ศึกครั้งนี้เจ้าของไก่ทั้งสองฟาร์มนะครับวางเงินเดิมพันสามสิบสามล้านเจ็ดแสนบาทสูงที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์แห่งวงการไก่ชนเคยมีมาสถิติเดิมเคยมีการเดิมพันกันที่ยี่สิบสองล้านบาทสร้างเอาไว้เมื่อสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เนี่ยพอมีการเผยแพร่ภาพออกไปโอ้โหผู้คนในโลกออนไลน์ชาวเน็ตนะครับเซียนไก่ชนต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
ทั้งให้กำลังใจผู้ชนะให้กำลังใจฝ่ายแพ้ ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่แพ้เป็นยังไงป่านนี้ชะตากรรมของมัน
อ๋อนั่นน่ะสิ
สิบ
คือ
สิบกว่าล้านอ่ะเจ้าของนี่ต้องเท่าไหร่สามสิบสามล้านเจ็ดแสนก็ ตีละฝ่ายละสิบหกล้านอ่ะ
ที่เขาอนุญาตให้ทำแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าการชนไก่
อืม ครับ
ปลากัดเนี่ยมันเป็นประเพณีที่เขาทำกันมาในพื้นบ้านเป็นประเพณีท้องถิ่น
อ่า ครับ เป็นกีฬาพื้นบ้านเหมือนวัวชน
ใช่ก็เลยอนุญาตนะคะ